ตอนนี้มีกฎหมายชั่วคราวออกมานะผ่านออกมาจนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ซึ่ง ถ้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไม่ได้จึงจะมีการชัตดาวน์จริงๆครับ และตอนนี้ในพรรครีพับลิกันเองก็มีผู้สมัครสองคนแข่งกันชิงประธานสภาใหม่ มีโอกาสมากเลยที่ว่าคนที่เป็นประธานสภาคนใหม่เนี่ยจะไม่ให้กฎหมายที่สหรัฐให้เงินกับยูเครนเนี่ยผ่าน นะฮะถึงแม้โจไบเดนจะอยากได้แค่ไหนก็ตาม ถ้าสภาไม่อนุญาตกระเป๋าเงินเงินก็ออกไม่ได้ ถึงแม้ประธานาธิบดีจะอนุญาตระบบเป็นอย่างนั้น แต่นี้ถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้บทบาทอเมริกามันมีอิทธิพลต่อสถานการณ์โลก คือจริงๆเลยนะฮะคำว่า shutdown เนี่ยหมายความว่ามันก็มันมันฟังก์ชันไม่ได้ใช่ไหมฮะก็หมายความว่าไงฮะก็หมายความว่าข้าราชการทำงานไม่ได้เพราะไม่มีเงินจ่าย นะฮะ เขายกเว้นแต่ว่าอะไรที่มันเป็น emergency หรือเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยอาจจะอาจจะมีงบประมาณที่พอทำได้นะฮะแต่ว่าในส่วนของ การดำเนินการทั่วๆไปเนี่ยมักจะมีการปิดหมดนะฮะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีเงินไปจ่ายให้ข้าราชการทำงานนะนี่คือกรณีของการชัตดาวน์ก็มีผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงเลยนะฮะประชาชนที่ใช้บริการต่างๆเนี่ยนะฮะยกเว้นเฉพาะบริการที่มันเป็นเหตุฉุกเฉินเท่านั้นที่รัฐของรัฐเท่านั้นที่ที่ยังเปิดอยู่นะฮะนอกนั้นบริการทั่วๆไปอะไรมันจะไม่มีหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะชัตดาวน์ขึ้นมา ภาวะการชัตดาวน์ของ สหรัฐเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือการขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองหลักๆก็คือพรรครีพับลิกันและพรรคเดโมแครตของสหรัฐนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงประมาณเดือนตุลาคมของทุกปีนะฮะจะต้องมีการผ่านร่างงบประมาณใหม่คราวนี้การร่างงบร่างงบประมาณใหม่เนี่ยก็หมายความว่าในสภาซึ่งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยให้สภาล่างเป็นสภาที่เขาเรียกว่าพูดง่ายๆเป็นสภาที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาเนี่ยก็ต้องร่างกฎหมายการเงินเพื่อจะให้รัฐบาลไปใช้ใหม่ในปีหน้านะฮะมันจะมีทั้งหมด สิบสอง ฉบับด้วยกันนะฮะทั้งสิบสองฉบับเนี่ยจะต้องร่างให้เสร็จนะฮะและเพื่อจะได้ไปใช้ หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม โดยปกติแล้วเนี่ย นะการมีการขัดแย้งอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมี พรรคพรรคหนึ่งเป็นประธานาธิบดีและพรรคอีกพรรคหนึ่งเป็นเสียงมีเสียงข้างมากในสภาล่าง อย่างในกรณีคราวนี้พรรคเดโมแครตโดยนาย โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมฮะในขณะที่พรรครีพับลิกันเนี่ยเป็นเสียงข้างมากในสภาล่าง มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการชัตดาวน์แต่จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ชัตดาวน์นะฮะตอนนี้มีกฎหมายชั่วคราวออกมานะผ่านออกมาจนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ซึ่ง ถ้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ไม่ได้จึงจะมีการชัตดาวน์จริงๆครับ มันก็เคยเกิดมาประมาณสักสี่ครั้งในอดีตที่ผ่านมานะฮะแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนกับครั้งที่ทั่วไปเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยก็คือการที่มีการโหวตเอานะฮะประธานสภาล่างออกไปนะอันนี้อันนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในในประวัติศาสตร์ สองร้อยสามสิบสี่ ปีที่ผ่านมาจากการมีสภาคองเกรสยังไม่เคยมีประธานสภาคนไหนถูกโหวตออกไปจากตำแหน่งนะแล้วก็ ถ้าเราไปย้อนดูนิดเดียวก็จะเห็นได้ว่ามันมีความขัดแย้งในการตั้งประธานสภาคนนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะเนื่องจากว่าคะแนนเสียงของการเลือกตั้งที่ผ่านมาในคราวที่แล้วเนี่ยมันมันมันสูสีเหลือเกินคือสมาชิกสภาล่างเนี่ยมี สี่ร้อยสามสิบห้า คน หารสองก็เท่ากับ สองร้อยสิบเจ็ด บวกต้องไปบวกหนึ่ง สองร้อยสิบแปดนะปรากฏว่ามันมีคะแนนเสียงสูสีกันมากก็คือพรรครีพับลิกันเนี่ยก็มีคะแนนเหนืออยู่ประมาณสักแปดคนเท่านั้นเองที่ชนะนั่นเองเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าในแปดคนนี้ถ้ามีเหตุการณ์อะไรๆก็ตามเขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทันทีใช่ไหมฮะมัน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 น้อยมากแล้วก็ผมได้เรียนแล้วว่าแม้กระทั่งในพรรครีพับลิกันเนี่ยเองก็ยังมี progressive Republican กับ moderate Republican นะซึ่ง มองแตกต่างกัน ตอนนี้ จนกระทั่งถึงวันที่สิบเจ็ดเดือนเดือนหน้านะยังไม่มีการชัตดาวน์ เขาเขาออกกฎหมายชั่วคราวไว้ นะชั่วคราวไว้เหมือนกับเป็นเป็นเรื่องชั่วคราวให้ยังดำเนินการได้แต่ถ้าหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วยังไม่มีมาตรการใหม่อะไรอีกมาอีกเนี่ย ก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมากเพราะอะไรฮะเพราะตอนนี้เนี่ย ไม่มีประธานสภานะคำว่าไม่มีประธานสภาหมายความว่ายังไงก็หมายความประชุมไม่ได้ครับ ประชุมไม่ได้ต้องมีการเลือกประธานสภาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้กฎหมายที่ผมบอกสิบสองฉบับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ไม่มีประธานสภาก่อนและตอนนี้ในพรรครีพับลิกันเองก็มีผู้สมัครสองคนแข่งกันชิงประธานสภาใหม่นะฮะก่อนอื่นเลยเขาต้องแข่งกันในพรรคก่อนพรรคของเขาเองก่อน นะฮะเพื่อไปเป็นตัวแทนของพรรคใช่ไหมฮะและเดโมแครตเขาก็มีของเขาเองเหมือนกันแข่งกันเองเหมือนกันแต่เดโมแครตคงยากที่จะให้พรรครีพับลิกันที่มีเสียงข้างมากไปโหวตให้คงยากแต่โดยโดยทฤษฎีเขาก็ต้องเตรียมเขาไว้ ใช่ไหมฮะแต่รีพับลิกันเนี่ยเขาไม่เขาไม่ต้องการเดโมแครตอยู่แล้วเพราะเขามีเสียงเกินครึ่งหนึ่งประมาณแปดใช่ไหมฮะถ้าในแปดคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะรวมคะแนนกันได้เนี่ยเขาก็ไม่พึ่งเดโมแครตเลยคราวนี้ปัญหาคือว่าในรีพับลิกันตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ยังมีการแตกแยกกันอยู่นิดหนึ่งก็คือคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ชื่อจิมจอร์แดนเนี่ยคนได้รับการสนับสนุนจากนายโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งลงแข่งขันในประธานาธิบดีคราวนี้นะฮะซึ่งมีนโยบายที่อาจจะกระทบต่อโลกก็คือว่าเขาเห็นว่าอเมริกาไม่ควรไปยุ่งกับโลกเขาเห็นว่า อเมริกาไม่ควรเข้าไปใน ในยูเครนนะตอนนี้งบประมาณยูเครนก็ถูกตัดไปเพราะว่า เดโมแครตไม่สามารถเบิกเงินได้ เดโมแครตเป็นรัฐบาลตอนนี้ช่วยเหลือยูเครนแต่รีพับลิกันไม่เห็นด้วยนะฮะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาพูดชัดเจนเลยว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาคิดว่าเขาสามารถหยุดสงครามได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นพูดง่ายๆคือตัดไปเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างยิ่งของอเมริกาในเรื่องของนโยบายต่างประเทศต่อไปนะปัญหาก็คือว่าใครจะขึ้นมาเป็นประธานสภา คนต่อไปแน่นอนที่สุดเลยนะก็คือคนเดิมเนี่ยเขาขอไม่เอาแล้วนี่ผมก็คิดว่า ถึงแม้พรรครีพับลิกันเนี่ยจะคงกลับเข้ามาเป็น ประธานสภาอยู่เช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะแต่ผมคิดว่าคงจะมีนโยบายที่ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมมากยิ่งขึ้นมีโอกาสมากเลยที่ว่าคนที่เป็นประธานสภาคนใหม่เนี่ยจะไม่ให้กฎหมายที่สหรัฐให้เงิน กับยูเครนเนี่ยผ่าน นะฮะถึงแม้โจไบเดนจะอยากได้แค่ไหนก็ตามคือประธานาธิบดีเนี่ยสั่งการแต่กระเป๋าเนี่ยอยู่ที่กระเป๋าเงินเนี่ยอยู่ที่สภาถ้าสภาไม่อนุญาตกระเป๋าเงินเงินก็ออกไม่ได้ถึงแม้ประธานาธิบดีจะอนุญาตระบบเป็นอย่างนั้น แต่นี่ถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้บทบาทอเมริกามันมีอิทธิพลต่อสถานการณ์โลกที่ชัดๆเลยก็คือสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอันนี้ชัดเจนที่สุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ในความคิดของผมเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผมคิดว่านะฮะอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ผมคิดว่า คนใหม่ที่ได้เป็นประธานสภาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ได้รับการ endorse หรือว่าสนับสนุนจากนาย โดนัลด์ทรัมป์นะฮะซึ่งแน่นอนจะยิ่งมีหัว conservative มากยิ่งขึ้นคือพูดง่ายๆว่าถ้าคนนี้เข้ามาเนี่ยก็คงสภาล่างคงไม่ผ่านไม่ยอมผ่านกฎหมายช่วยยูเครนไปได้และอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะยังไม่มีอะไรพิสูจน์แต่ว่าทำให้ฮามาสไปบุกอิสราเอลในตอนนี้เพราะรู้ว่า เงินสนับสนุนจากอเมริกาอาจจะมาไม่ได้นี่มันก็จะกระทบกับโลกในลักษณะเช่นนี้